สวัสดีค่ะ มาพบกับ Baby Friendta อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้ค่ะ รอให้ถึงอนุบาลก็สายเสียแล้วนะคะ โดย เอ่อ มาซารุ อิบุกะนะคะ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะคะ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทโซนี่นะคะ เป็นผู้เขียนนะคะ แล้วก็ผู้แปลคือคุณพรอนงค์นิยมค้าโฮริคาวะนะคะ อันนี้เป็นฉบับปรับปรุงนะคะ ซึ่งอย่างที่ฝนเคย เอ่อ เขียนเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ไปแล้วเมื่อ เมื่อ เอ่อ เมื่อไม่นานมานี้นะคะ คือหนังสือเล่มนี้เขียนมาตั้งแต่ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะคะ คือตั้งพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ เกือบ ห้าสิบ ปีแล้วเนาะ ปีที่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ แต่หนังสือเล่มนี้ฝนมองว่ามันยังเป็น เหมือนอมตะ คือมันยังใช้การได้อยู่เสมอเลยจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราตามดูไปแล้วกันเนาะ ฝนไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฝนไปอยู่ที่ไหนมาทำไมถึงเพิ่งได้เห็นหนังสือเล่มนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้องเฟรนตอนนี้ก็ขวบ เอ่อ เก้าเดือนแล้วนะคะ แต่ว่าอ่านหนังสือเล่มนี้เมื่อสัก เอ่อ ไม่ ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ ก็ยังโชคดีเนาะที่ยังอยู่ก่อนถึงวัยอนุบาลก็คือ สาม ขวบนะคะ พออ่านหนังสือเล่มนี้ปุ๊บเนี่ยก็ได้อีกหนังสืออีกชุดหนึ่งก็คือชุดนี้เด็กสองภาษานะคะ มานะคะ ยังไงเดี๋ยวแม่ๆลองไปหาอ่านดูนะคะ ฝนซื้อมาเป็นชุดเลย แต่ว่าก็ ก็เนื้อหาคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะ จะมีเนื้อหาที่ ที่พูดถึงหลักการของ ของการทำให้เป็นเด็กสองภาษานะคะ เอาละค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ ผู้เขียนนะคะ พูดถึง เอ่อ การเลี้ยงเด็กที่ก่อนวัยถึงอนุบาลนะคะ บอกว่าพูดถึงเรื่องความเข้มงวดแล้วก็ปล่อยอิสระนะคะ เอ่อ ผู้เขียนบอกว่าควรจะมีการเข้มงวด ก่อนที่จะเข้าถึงวัย เอ่อ อนุบาลนะคะ ก็คือก่อน สาม ขวบนั่นเองนะคะ ควรจะเข้มงวดนะคะ ให้ ให้เป็นเรื่องๆไปนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อย่างยิ่งเรื่องของเวลาในการกินนะคะ เอ่อ แล้วก็เวลาในการนอนนะคะ แล้วก็บอกว่าหลังจากที่เด็กอายุครบ สาม ขวบแล้วเนี่ย จะเริ่มเป็นตัวของตัวเองและ เริ่มจะควบคุมหรือว่าเข้มงวดได้ยากและช่วงเวลานั้นน่ะควรจะปล่อยอิสระนะคะ ก็คือไม่ ไม่ต้องไปเข้มงวดมากเกินไป โดยทางกลับกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่ได้มีความเข้มงวดตั้งแต่แรก แล้วพอเด็กเข้าโรงเรียนใช่ไหมคะ เด็กก็เอ่อไม่ได้มีระเบียบวินัยใช่ไหมคะ แล้วพอไปโรงเรียนแล้วพอเราจะเข้มงวดตอนนั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมแม่ที่เคยใจดีมากๆกับเขาเนี่ยมาเป็นคุณแม่ที่ช่างดุช่างติจังเลยนะคะ เขาจะสับสนมากๆเลยว่าทำไมแม่ถึงเปลี่ยนไป ทั้งที่จริงๆก็แม่เหมือนเดิมแหละ แต่ว่าตอนแรกๆเนี่ยเราไม่ได้มีการปรับ วินัยของเขานะคะ ฉะนั้นคือเขาบอกว่าควรจะเข้มงวดตั้งแต่แรกๆนะคะ แล้วก็พออายุสามขวบเป็นวัยที่ เอ่อ เหมือนมีความเป็นตัวของตัวเองแล้วเนี่ย เขาจะควบคุม เอ่อ ภาวะจิตใจเขาได้ยากและ ฉะนั้นคือให้ควบคุมตั้งแต่แรกๆ ไม่ใช่ตอนอายุสามขวบขึ้นไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ ผู้เขียนยังบอกอีกว่า เอ่อ ก่อนวัยสามขวบเนี่ย สมองของเด็กอะค่ะ เป็นเหมือนฟองน้ำเลยนะคะ ให้เป็นห่วงว่าจะให้เรื่องต่างๆของเขาอะน้อยเกินไปมากกว่ามากเกินไปนะคะ หมายถึงพยายามใส่ข้อมูลอะไรต่างๆเข้าไปอะ ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องภาษานะคะ ภาษาผู้ใหญ่ปกติเนี่ยจะคิดว่า เอ่อ ภาษาที่สาม เวลาเราเรียนเนาะ ภาษาที่สามเนี่ยจะรู้สึกเป็นภาษาที่ยาก เรียนยากใช่ไหมคะ แต่สำหรับเด็กอะค่ะ ภาษาที่หนึ่งกับภาษาที่สามอะมีความยากเท่าเทียมกันนะคะ เพราะว่าเขายังไม่รู้ภาษาเลย เขาก็เลยเหมือนซึมซับไปอะค่ะ เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ภาษาที่หนึ่ง สอง สาม เรียนรู้ไปพร้อมกันเนี่ย เขาจะได้มากกว่าแล้วก็เร็วกว่าผู้ใหญ่นะคะ ฉะนั้นคือทางหนังสือเล่มนี้ทางผู้เขียนนะคะ บอกว่ามา มาซารุ อิบุกะเนี่ยเขาบอกว่าก็ให้ไปเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าเป็นไปได้เนี่ยก็คือเรียนหลายๆภาษาไปเลยนะคะ บางคนเนี่ยมีการให้ภาษาอังกฤษ ภาษาอิตาลี ภาษาเยอรมัน ภาษาฝรั่งเศสนะคะ สอน สอนไปเกือบ เกือบพร้อมๆกันหมดได้เลยนะคะ อันนี้คือที่เขาเล่ายกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ก็ ก็ลองดูนะคะ อันนี้คือเป็นสาเหตุที่บอกว่าฝนก็เลยไปจัดหนังสือเซตนี้ขึ้นมานะคะ ก็คือเด็กสองภาษามานะคะ ก็พยายามอยู่เนาะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้มากแค่ไหน เราก็ไม่ได้มี เอ่อ ทักษะด้านภาษามากขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ลองดูนะคะ โอเคนะคะ ต่อไปก็คือ เอ่อ การตัดตกแต่งห้องนะคะ การตกแต่งห้องเนี่ยบอกว่ามีหัวข้อนึงเขาเขียนว่าห้องที่ว่างเปล่ามีผลร้ายต่อเด็กเล็กนะคะ ก็คือเขาบอกว่าสมองของเด็กอะค่ะ จะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าจับมองไปรอบๆตัวนะคะ มากๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ยควรจะมีการพัฒนาส่งเสริมทางสติปัญญาของเขาเนี่ยโดยการตกแต่งห้องให้มีสีสันต่างๆนะคะ อย่างเช่นมีผู้ห้อยระบายสีสันสดใสนะคะ โมบายมีเสียงดนตรีนะคะ ผ้าม่านลายดอกไม้ แล้วก็กระดาษสีต่างๆนะคะ ดีกว่าห้องว่างเปล่าๆนะคะ จะมีผลเสียต่อสมองของเด็กมากกว่านะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เขาพูดถึง เอ่อ ผู้เลี้ยงดูหรือว่า เอ่อ พ่อแม่นะคะ ที่เลี้ยงดูเนี่ย เขาพูดถึงเรื่องของ เอ่อ โรคที่สามารถแพร่ไปสู่ลูกได้นะคะ อันนี้คือเขาพูดถึง เอ่อ เรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น แม่ที่ร้องเพลงพลิร้องเพลงเพี้ยนเพี้ยนนะคะ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยร้องเพลงเพี้ยนไปด้วยนะคะ เอ่อแม่ที่เป็นโรคซึมเศร้าก็จะทำให้เอ่อลูกกลายเป็นโรคซึมเศร้าด้วยได้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็แม่ที่ขี้หลงขี้ลืม เด็กก็จะเป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไอเนี้ยมันเป็นเรื่องของเอ่อ ไม่ใช่เรื่องของนิสัยนะคะ แต่ที่ที่เขาเน้นเป็นพิเศษคือเรื่องของนิสัยแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ที่จะ เป็นโดยไม่รู้ตัวนะคะ เขาพูดถึงเรื่องของโรคขี้กังวลนะคะ สามารถเขาบอกว่าสามารถแพร่ไปสู่ลูกได้เลยนะคะ ฉะนั้นแม่ๆต่างๆนะ อย่ากังวลมากเกินไป อย่าลูกจะทำนู่นจะทำนี่ก็เอ๊ะนั่นเอ๊ะนี่นะคะ ก็กังวลไปหมดเลยนะคะ ฉะนั้นอย่ากังวลมากเกินไปนะคะ ไม่งั้นมันจะแพร่ไปสู่ลูกได้ด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อเขายังบอกอีกว่า ควรจะส่งเสริมให้ มีการให้เด็กเล่นด้วยกันนะคะ ตรงนี้น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก มีงานวิจัยออกมาอ้างอิงด้วยนะคะ คือเอ่อผู้เขียนบอกว่าควรจะพาเด็กเนี่ยไปเที่ยวนอกบ้านบ้างนะคะ ให้มีโอกาสปฏิสัมพันธ์กับเด็กคนอื่นๆนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ จะช่วยให้มีการพัฒนาการด้านสติปัญญานะคะ การรู้จักเข้าสังคม แล้วก็รู้จักอลุ่มอล่วย แล้วก็สร้างความเป็นผู้นำได้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่ามีเรื่องของงานวิจัยนะคะ ของดอกเตอร์ฮาโลนะคะ มีการ วิจัย อ่า ดอกเตอร์แฮร์รี่ ฮาโลนะคะ หัวหน้าศูนย์วิจัยไพรเมทแห่งมหาวิทยาลัยวิสคอนซินนะคะ ซึ่งได้ทำการทดลองว่าถ้าหากแยกลูกลิง ไปอยู่กรงอื่นเพียงตัวเดียวทันทีที่ลูกออกมาเนี่ย จะเกิดผลกระทบอย่างไรบ้างต่อชีวิตของลิงตัวนั้นนะคะ ในภายหลังเนี่ย เอ่อ รายงานทดลองนี้ชี้ให้เห็นว่ามีผลต่อการพัฒนา ทางด้านสติปัญญาและการเข้าใจสังคมในหมู่ลิงนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ดอกเตอร์ฮาโลเนี่ยสร้างกรง ปิดแผ่นไม้ไว้รอบๆนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยมีจุกยางสำหรับดูดนมวางทิ้งไว้อย่างเดียวเท่านั้นเลยนะคะ โดยเขาต้องการทดลองว่าถ้าหากเอาลูกลิงแรกเกิดเนี่ยมาเลี้ยงไว้ในกรงนี้สามเดือน แล้วนำออกไปอยู่ร่วมกับลูกลิงธรรมดาตัวอื่นๆเนี่ยลูกลิงตัวเนี้ยจะมีพฤติกรรมอย่างไรนะคะ ปรากฏว่าในระยะแรกนะคะ ลูกลิงตัวเนี้ยมีท่าทางงงงวยทำอะไรไม่ถูกนะคะ แต่ไม่ถึงสัปดาห์มันก็ไปเล่นกับลิงตัวอื่นๆอย่างสนุกสนานได้เป็นปกตินะคะ ต่อมานะคะ ดอกเตอร์ฮาโลเนี่ยก็เอาลูกลิงซึ่งถูกขังเดี่ยวไว้หกเดือนนะคะ มาเข้าฝูงกับลิงธรรมดานะคะ ลูกลิงตัวเนี้ยไม่ยอมเล่นกับตัวอื่นเลยนะคะ มันได้แต่นอนห่อตัวด้วยความกลัวอยู่มุมกรงนะคะ แล้วก็ไม่ยอมออกจากตรงนั้นเลยนะคะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ดอกเตอร์ฮาโลเนี่ยก็ เอาลูกลิงซึ่งถูกขังเดี่ยวไว้หนึ่งปีมาทดลองนะคะ ปรากฏว่ามันไม่ยอมเล่นกับลูกลิงซึ่งเคยถูกขังมาก่อนเหมือนกันนะคะ คือเอาลูกลิงที่ถูกขังมากับถูกขังมามาอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็ไม่เล่นด้วยกันนะคะ แล้วก็เอาแล้วก็เมื่อนำลูกลิงธรรมดาที่ที่ไม่ได้ถูกขังนะคะ มาอยู่ร่วมกับลูกลิงตัวเนี้ย ลูกลิงธรรมดาถึงกับมีอาการเป็นโรคประสาทนะคะ เพราะลูกลิงที่เคยถูกขังเดี่ยวเนี่ยไม่ยอมเล่นด้วยนะคะ ซึ่งผลการวัดระดับสติปัญญา ปรากฏว่าลูกลิงที่เคยถูกขังเดี่ยวเกิน หก เดือนขึ้นไปนะคะ สติปัญญาเทียบกับลูกลิงธรรมดาไม่ได้เลยนะคะ ผู้เขียนก็เลยบอกว่าหลังจากที่อ่านข่าวนี้อ่านงานวิจัยนี้แล้วนะคะ รู้สึกว่าน่าจะใช้กับลูกคนได้ด้วยนะคะ การทดลองชี้ให้เห็นว่าถ้าหากทารกถูกเลี้ยงในสภาพแวดล้อมที่มีการติดต่อกับคนอื่นๆน้อยเนี่ยจะมีผลร้ายต่อพัฒนาการด้านอุปนิสัย อุปนิสัยและก็สติปัญญานะคะ คนสมัยนี้เข้ากับสังคมกับเพื่อนบ้านได้น้อยกว่าสมัยก่อนมากๆเลยนะคะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณแม่ที่มีลูกเล็กๆด้วยกันเนี่ยน่าจะพบปะติดต่อกันให้มากเลยนะคะ อันนี้เป็นเบื้องต้นนะคะ เอ่อ ของ ของหนังสือเล่มนี้เนาะ เดี๋ยวไว้ผลมาเล่าต่อละกันนะคะ ใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย